ครูแอนก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความชอบกินขนมหวานมากๆเลยค่ะ มีความ sweet tooth คำว่า sweet tooth ไม่มีความเกี่ยวข้องกับฟันหวานนะคะ แต่หมายถึงคนที่ชอบกินขนมหวานมากๆ แบบครูแอนนั่นแหละค่ะ แต่บางครั้งกินไปเยอะๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าไหนจะอ้วนไหนจะคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดอีกโอ้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย จะดีเหรอกินขนมหวานเยอะๆเนี่ย วันนี้ก็เลยจะหยิบ quote ที่ครูแอนเลือกแล้วนะคะว่าเนี่ยแหละดีต่อใจทำให้เราเนี่ยสามารถกินขนมหวานต่อไปได้ โดยที่เราจะไม่รู้สึก guilty กินได้ไม่ผิด มาดู quote อันแรกที่ครูแอนเลือกมานะคะ Life is short, eat dessert first ก็คือแบบชีวิตมันสั้นน่ะ อย่าคิดมาก อยากจะกินอะไรก็กิน อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากไปเที่ยวไหนก็ไป นี่ก็คือคอนเซปต์แบบ Life is uncertain ก็คือแบบชีวิตเนี่ยก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ดีค่ะ ที่เรายังสามารถกินขนมหวานได้อีกค่ะ
นี่ สีเขียวๆ น่าจะเป็นมูส เป็นมูสชาเขียวเนาะ แล้วกินไปทั้งคำเลยแล้วกัน คำใหญ่หน่อย <laughs> อืม อืม
Quote อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบเครียดแล้วกินอะ Stress is dessert ก็คือคำว่า stress ความเครียดเนี่ยค่ะ คือคำเดียวกับคำว่า dessert ถ้าไม่เชื่อนะคะ ก็ลองผันหรือว่าลองสะกดแบบกลับหลังนะคะ spell backward ก็คือการสะกดแบบกลับหลังอะค่ะ ซึ่งมันก็จะได้ตัวอักษรที่เท่ากันแล้วก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามีความเครียดก็เลยต้องกินไงคะ Stress is dessert นี่คือที่มาค่ะ
ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึง โอเค อ่า อันนี้สวยงาม นี่ คำใหญ่มากเลย อืม เนื้อมูสเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลต เข้ากับราสเบอร์รี่มากตอนนี้ก็ชอบ
Quote อันที่สามเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเป็นนะคะ หรืออาจจะไม่ทุกคนก็ได้ค่ะ คือเวลากินอะไรเนี่ยชอบนับแคลว่าอุ๊ยอันเนี้ยแคลอรี่เยอะมากเลยอะ่ะ กินแล้วอ้วนตาย แต่สุดท้ายก็กินอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย quote เนี่ยจะเหมาะมากค่ะ คือกินแล้วไม่ต้องไปนับแคลค่ะ Count memories not calories Count memories not calories ก็คือกินแล้วก็แบบว่าชิลๆ ถือซะว่ามันเป็นแบบความทรงจำร่วมกัน ได้มากินขนมกับเพื่อน
แพนเค้กเด้งดึงนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ มันแบบว่ายุ่นๆมากเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นของดีเมืองโอซาก้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะชิม อุ๊ย นี่ค่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ มันยุ่นยุ่นชิมเลยแล้วกันเนาะ แบบว่าสดๆชิมเลยแล้วกันนะ อืม
โหยอยากหุ่นดีอ่ะ อยากจะลดความอ้วนโน่นนี่นั่น แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย คนนั้นก็ยังคงที่จะกินขนมหวานเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จริงค่ะ Even I want to have a good body but not as much as I want dessert ก็คือแบบฉันยัง enjoy อ่ะ ยังไม่ลดละเลิกกับการกินขนมหวานน่ะ ถึงแม้ว่าอยากจะผอม อยากจะหุ่นดีเหมือนคนอื่นก็ตาม Even I want to have a good body but not as much as I want dessert อันนี้จริงแท้แน่นอนค่ะ
มาการองที่ร้านลาดูเร่นะคะ จะชิมแล้วค่ะว่าเป็นยังไง อืม อร่อยมากเลยอันนี้ ไส้มันมีความเป็นรสมะนาวนิดนึง แล้วก็เหมือนกับเป็นมะพร้าวอ่ะ อืม อันนี้อร่อย
ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วหิวนะคะ ก็สามารถออกไปหาอะไรอร่อยๆทานนอกบ้านได้แล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีการคลายล็อกดาวน์มากขึ้น ห้างร้านต่างๆเนี่ยก็เปิดดำเนินงานได้ตามปกติแล้วค่ะ ยกเว้นโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนสอนพิเศษของครูแอนนั่นแหละค่ะ ที่ยังออกไปไม่ได้นะคะ คาดว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะได้ออกไปสอนตามปกติค่ะ I can't wait to see you in person คือครูเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะ ที่จะได้ไปสอนตัวเป็นๆค่ะ แต่ในระหว่างนี้ครูก็มีการสอนออนไลน์ไปก่อนนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ บ๊ายบาย
อร่อยอ่ะ